เดี๋ยวนี้นะ
สวัสดีครับทุกคนนี้ผมนะ PaulJ Channel เดี๋ยววันนี้มันนั่นก็ดีชื่อว่า Cat Simulator เดินในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมนี้กันต่อคืนแรกกินดื่มน้ำกันนะครับ
อย่าอย่า
โอเค
อยากไปอยู่บ้านนี้
ไป
ไปดีกว่า
ดื่มน้ำโอ๊ยอะไรเนี่ย The Ant มาโอ้โหโอ้โหอันนี้
พ่อเปิดเสียงสิ
อย่าเปิด
รุ่นได้ใช่ไหม
เผื่อมีลิขสิทธิ์โอเคนี่แหละ มาหูเป็นมดแสน เป็นไงล่ะ
วัดอะไรอ่ะ
The End โอเค Underground Kingdom หลันลิฟ โฆษณานี้น่าสนใจดีนะ เอาไปสิเฮ้ย แค่นั้นแหละ